วันนี้มี 90 บวก Team of the Season UPGRADE นะโบ ก็ทำอยู่แล้วแหละแชท Here we go รวมถึง The main content today ของเราเลย หนทางเดียวที่ผมจะได้โคพาเมอร์แชท 93 บวก PTG MYM นะครับผมแล้วก็ Team of the Tournament นะครับแชท นี่คือ The main content ของเราเลยใช้ 88 บวกการ์ดพิเศษแล้วก็ 86 นะครับแชท ผมต้องการโคพาเมอร์มาก ๆ โบ การ์ดในฝันผมเลยแชท 98 โคพาเมอร์ EA ได้โปรด give me a W นะ my G here I will be there for sure แล้วก็ 85 คูณ 5 ยังอยู่เหมือนเดิมนะโบ ผมทำอันนี้มายังไม่เจอ W แต่ว่าสุดท้ายก็คือหนทางเดียวที่เราจะ grinding เมนูนะครับแชท 86 PP อันนี้ผมยังไม่ได้เคยได้ลองเลยโบ ผมยังไม่เคยได้ลองอันนี้นะ แต่ว่าวันนี้ลองแล้วแหละ 85 เป็นไงใช้อันนี้ W ไหม86 บวก Player Pick ดับหรือไม่ดับฝากบอกกันหน่อยนะครับโบนะครับผมดับหรือไม่ดับฝากบอกกันหน่อยนะครับ ผมไปทำแน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกคนมีนักเตะอะไรใหม่มาที่เราควรจะเพ่งเล็งไหมแชท81 บวก PP อันนี้เพิ่งมาเมื่อวันจันทร์ใช่ไหมแชท เมื่อวันจันทร์ใช้3 rare นะครับผมทั้งหมด 8 ใบเป็นยังไงบ้างโบ ประหยัดขึ้นมานิดหน่อย แต่เป็นยังไงบ้างแชทฝากรีวิวหน่อยโบ 81 บวก 1 of 4 อุ้ย promo ขายได้โบ ขายได้แชท I know it is ขายได้โบ มีราคาปะโอลิเวล่า bro อู้ yo แชท yo EA ประทานพรให้กับเราอย่างไวเลยว่ะ โอ้ I'm sorry แชท มีราคาไหมโบ 35,000โบจะบอกว่าโบไปทำ Exchange แล้วได้แพ็คแบบ4คูณ7กลับมาเงี้ยเหรอโมโต How is that possible วะโบ เป็นไปได้ยังไง my G โบจะบอกว่าโบไม่ได้แพ็ค51 player แต่โบได้เป็น84คูณ7มาแทนเหรอ No way dude no way เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงโบ ไม่น่าเป็นไปได้นะโบ ผมไม่เคยเห็นความผิดพลาดทาง SBC เกิดขึ้นมาก่อนเลยแชท <laughs> ปกติไม่อยากดูแต่อยากดูมาดริดซีซั่นนี้แล้วอะใช่งงมาก โอ้เป็นไปได้ไงวะเนี่ยโบจากประสบการณ์ผมไม่เคยเห็น SBC ผิดพลาดเลยนะเว้ยแชท ผมทำ SBC มาทั้งปี ผมไม่เคยเห็น SBC ไหนผิดพลาดนะโบ EA ทำถูกต้องตลอด my G มีแพ็คเดียวด้วยนะครับผม That's cool โบ 81 PP อันแรกแชท ดูกัน เอาไรแชทเริ่มต้นด้วยที่สมอร์ดินี่โบสมอร์ดินี่ Alright my G 84 83 นะครับผม และเดลิกแชท to be fair นะเว้ยโบ เรียกได้ว่าไม่ W เท่าไหร่แต่ว่าพอก้อมแก้ม my G เมื่อวานเปิด PP ได้สีหมดเลย และนี่คือแพ็คแรกของผมแชท 86 PP Give me คูคูเรยา EA Yo chat is a W to be fair นะเว้ย bro ก็ไม่แย่นะเว้ยแชท เราไปกันที่ 84คูณ10 ก่อนเลยดีกว่า bro ผมมีการ walk out น้อยมาก 84คูณ10 EA please give me เอ็นโกโลกองเต้ bro Let's go bro any promo no promo chat How is that possible my G ผมได้ป๊อปปี้มา bro ป๊อปปี้ no promo chat และมัมมี่เลนาร์ด83คูณ20 Here we go bro Any promo chat no promo chat วิกเตอร์ bro วิกเตอร์โอเชียนแมนและใคร my G วิกเตอร์โอเชียนแมนนะครับผม ดูดคาเซมิโร่ bro nice chat that's nice my G that's nice bro I take that ดู I take that นะครับผม ว้าว ได้มาทั้งหมด 4 walk out ตรงนี้นะ bro 4 walk ตรงนี้และ 5 walk ทั้งหมด bro 5 walk out จาก 20 ใบแชท moment แห่งความเชื่อแชท Give me promo ได้โปรด No promo bro moment get cook bro นี่คือเรา get cook ใช่ไหมนี่คือ moment ที่เรา get cook ใช่ไหม my G alright แชท80คูณ3 best nation bro อันแรกมาก็ทองอลามเลย bro สเปนด้วย หรือว่าจะเป็นโอยาซาบาว the hero อ่ะแชท here we go bro สเปนแล้ว my G กิมาโด84กิมาโด bro และโอยาซาบาว let's go my G Yo แชทยังคงทองล้วนเหมือนเดิม bro แล้วเป็นบรอนซ์87 alright bro ขอเป็น 89 ได้ไหม EA คาเซมิโร่ซ้ำก็ได้เพื่อน หูแยน วอลอะไรวอลอะไร EA things ยังคง no promo bro ผมเปิดได้สเปนมา 3 แพ็คติดแล้วนะแชท What ไม่ใช่สเปนนะแม่ bro เบื่อสเปนแล้วอะยังคงเป็นสเปนต่อไป my G จะหยุดสเปนเมื่อไหร่แชท และนี่คือ walk out bro ผมทำมา 4 แพ็คสเปนตลอด bro ไอ้เหี้ยสเปนแม่งโคตรครองโลก bro 86 PP แพ็คสุดท้ายของวัน และนี่คือ scam แชท ผมได้โอลิเวล่าได้ 88 และได้แพ็คนี้มา my G แพ็คที่ 5 my G หยุดสเปนได้ปะหยุดไม่ได้แชทสเปน 5 แพ็คติดแชทไม่น่าเชื่อ bro ไม่น่าเชื่อแชทสเปน 5 แพ็คติด bro Oh my god bro เริ่มขนลุกแล้วว่ะแชทสเปนอีกปะยังคงสเปนต่อไป my G ต้องคำสาป bro ผมได้ walk out แชท นี่คือต้องคำสาปโบ สเปนแต่เป็นคูคู here we go โบ หลุดพ้นจากสเปนยัง ยังสเปนต่อไปโบ ไม่น่าเชื่อแชทผมเริ่มขนลุกแล้วว่ะ ดูด ผมยังไม่รู้จักคำสาปเลยโบ Maybe maybe ยังคงสืบสายเลือดบริสุทธิ์สเปนต่อไปโบ หยุดได้ยังอะแชทผมว่ามันเกิดอะไรผิดพลาดแล้ววะ Here we go โบ Any promo ไหม ผมยังไม่เคยได้ promo จาก 85คูณ5เลยแชท ผมหวังว่าผมจะสามารถทำลายคำสาปนี้ได้ในวันนี้นะโบ Let's go my G any promo for me Yes chat Yes Victor Ocean Man bro ขอเป็น 89 ได้ไหม EA เพื่อทำการ exchange ได้เพื่อน 89 for me please exchange for me bro หูฮักกระเบิก That's cool EA โมเมนต์แห่งความเชื่อแชท One of three 93บวก PTG MYM AKA โคพาเมอร์และ Team of the Tournament โบ และนี่คือ สิ่งที่ผมรอคอย my G Here we go Dude Dude แชท dude What อย่างที่คุณเจ๋งบอกจริงได้ว่ะ แม่งเราทำไอ้นี่มาทำ exchange มาแม่งทำได้แค่4รอบเองโบโคตรจะไม่คุ้มเลย ถ้าไม่ได้89กลับมาคือแตก โอ้87บรอนซ์โบ Here we go dude 84 ลุยส์อาเบโตมองบน และรูเบนเนฟ84แชทดูไม่ดีเลย ดูไม่ดีเลยโบอู้ผมว่านะ น่าจะเป็น week ที่เราได้อยู่ในเต็นท์นอนกันแล้วอ่ะโบ น่าจะต้องเข้าเต็นท์นอนแล้วอ่ะ Too far from W มากเลย my G